สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีกุมหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป จะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนหวานยังไม่ได้เปิดไพ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นไงบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีกุมลัคนากุมได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ Emperor นะคะ และไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เก้าถ้วยด้วย ในช่วงนี้พยายามจะลอยตัวเหนือดราม่าหรือเปล่า บางท่านในช่วงนี้น่าจะอยู่ในจุดที่เราไม่ค่อยอยากจะง้อใครสักเท่าไหร่นะคะ คืออยากจะอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็เป็นฝ่ายควบคุมเกมควบคุมสถานการณ์ ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เก้าถ้วย อาจจะเป็นการที่เราพยายามลอยตัวเหนือดราม่าก็ได้ คือฉันไม่สนใจหรอกนะปัญหาของใครจะเป็นยังไง หรือไม่บางท่านในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะรู้สึกว่ามีคนสนใจเรา มีคนอยากจะเข้าหา อยากจะพูดคุย คือเราอาจจะยังไม่ได้อยากจะอะไรกับใครมากมายนะ แต่ว่าก็รู้สึกเหมือนช่วงนี้มันมีคนสนใจเราจริงๆนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็น Emperor เอ่ย คืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็ได้เนาะ แต่ว่าบางท่านในช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกเหมือนอยากอยู่คนเดียวมากกว่าที่จะให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับเรามากนักนะคะ เออ โอ้ โอ้ สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะชาวราศีกุมลัคนากุม คือหวานมองว่าคุณน่าจะรู้สึกว่ามันมีความ toxic มันมีปัญหาอยู่ลึกๆเลยค่ะ แต่ว่าคุณพยายามจะนิ่ง คุณพยายามจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกับคุณที่สุดใช่ไหมเอ่ย ทั้งๆที่สถานการณ์โดยรอบคุณเหมือนอยู่ในสงครามเลยนะ สงครามที่ถาโถมและโหมกระหน่ำอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้ว แต่อาจจะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือสถานการณ์ต่างๆที่มันไม่ค่อยเป็นใจ แต่ว่าคุณพยายามจะยืนหยัดอยู่ในที่ของคุณแล้วเหมือนแบบบอกกับตัวเองว่าฉันจะผ่านมันไปได้ ฉันพยายามนิ่งและอยู่ในบัลลังก์ของฉันเฉยๆ เดี๋ยวฉันก็จะปลอดภัย ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ อืม ของนึงไหม Emperor นะคะ Emperor คืออะไรเอ่ย แต่ว่าเป็นไพ่ Devil แสดงว่าข้างในจิตใจของคุณน่าจะ ว้าวุ่นมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ The Fool ช่างมันแล้วใช่ไหม อะไรจะเกิดก็ช่างมันนะคะ มันเหมือนเราอาจจะรู้สึกว่า ทุกอย่างมันล่องลอยอ่ะมันยังไขว่คว้าหรือทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือ ปล่อยมันไปนะคะมีไพ่สองเหรียญอาจจะอยากประคับประคองเหมือนกันนะเหมือนว่าบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆนะคะคือเหมือนมองว่าคุณอ่ะมีจุดหนึ่งที่ลึกๆในใจที่ยังค่อนข้างยากลำบากอยู่คงเป็นแค่ภายนอกนะคะที่คุณทำเหมือนคุณตัดทางโลกได้แล้วแต่ว่าลึกๆข้างในผมมองว่าคุณน่าจะยังค่อนข้างยากลำบากอยู่นะคะไพ่ใต้สองเป็นไพ่แปดดาบด้วยบางท่านอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งเขาบล็อกเราปิดกั้นเราปิดใจกับเราไม่เปิดใจกับเรา แล้วเราเองก็ไม่อยากง้อด้วยช่างมันไม่สนใจไม่แคร์หรอกแต่จริงๆเราก็น่าจะยังแคร์อยู่ใช่ไหมเอ่ยหรืออาจจะเป็นการที่เราเลือกที่จะขังตัวเองนะคะคือสถานการณ์ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเราจะไม่พยายามทำอะไรทั้งนั้นก็เป็นไปได้ทีนี้ดูอีกฝั่งหนึ่งคุณกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักใบค่ะ Hermit นะคะช่วงนี้เขาก็น่าจะเฝ้าถ้ำอยู่นะเป็นไพ่ Hermit อาจจะเป็นช่วงเวลาของการคิดทบทวนประมวลผลนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สามดาบด้วยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดหัวใจหรือเป็นแผลที่ยังค้างคาอยู่เนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็น Hermit เอ่ย สามถ้วยนะคะ โอ้ โอเค หวนมองว่าน่าจะเป็นสถานการณ์ที่เขาเงียบแหละเขาเงียบจนคุณเองก็ไม่อยากจะง้อใช่ไหมเอ่ยเขาเงียบจนคุณรู้สึกว่าเขาบล็อกคุณไปแล้วหรือเปล่าเขายังอยากคุยอยู่ไหมหรือเขาต้องการอะไรซึ่งคุณเองก็คงจะไม่ถามถูกไหมหวนมองว่าชาวราศีกุมจะเลือกอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปเป็นลักษณะการลอยตัวในดราม่านะคะซึ่งผมมองว่าในสถานการณ์ของเขาอ่ะเขาน่าจะเคยมีช่วงเวลาที่รอให้สถานการณ์มันดีขึ้น ใครที่เคยทะเลาะกันหรือมีปัญหากันอาจจะรอคอยกันกลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์หรือมาพบมาเจอกันแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็คือเหมือน อาจจะ เขาบอกไม่แน่ใจว่ายังหวังอยู่ไหมนะแต่ว่าไพ่มันขึ้นมาลักษณะของการที่เหมือนเห็นปัญหามากกว่านะคะเหมือนไม่มีความเจ็บปวดจนทำให้ตอนนี้อาจจะลดความคาดหวังลงไปแล้วก็เป็นไปได้ไพ่ใต้สำหรับไพ่เจ็ดเหรียญด้วยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ว่าจะลงทุนอะไรไปก็ไม่ได้อะไรกลับมาเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากนะคะทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเนาะเรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ The Moon นะคะเขาน่าจะรู้สึกว่าเขาอ่านคุณไม่ออกหรือเปล่า เออมันมีช่วงเวลาที่เขารู้สึกว้าวุ่นกับคุณเหมือนกันนะคะ อืมบางท่านถ้าเพิ่งคุยคุยกันเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือว่าเขาก็ยังรู้สึกกับคุณแบบนั้นอยู่นะแต่บางท่านถ้าเกิดว่าคุยคุยกันแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าเพื่อนผมมองว่าเขาน่าจะอยากคุยกับคุณอยู่นะคะในตอนนี้ไม่ว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มองว่าเขาอยากคุยกับคุณแต่ในการคุยกันน่ะผมมองว่าเขาเองก็ ก็น่าจะอยู่ในจุดที่ฟังมากกว่าอยากจะพูด เหมือนเขาไม่ค่อยอยากพูดแล้วอะ แต่อยากฟังนะ คือถามว่าอยากคุยไหมอยากคุยนะคะ แต่ว่า ก็ก็คุณอยากพูดอะไรคุณก็พูดมาเลย เออ เขาคงจะไม่ได้พยายามอยากจะพูดอะไร แต่ว่ารอคอยการกลับมาคืนดีกันอยู่นะคะ จริงๆมันมีไพ่อัศวินถือดาบด้วย ในช่วงเวลาที่สถานการณ์มันมีความคลุมเครือ เขาก็มีความว้าวุ่นมากๆเหมือนกัน เหมือนอยากจะพุ่งทะยานตัวเองไปหาคุณเพื่อที่จะได้พูดได้คุยกัน แต่ว่า ว่าไม่แน่ใจว่าเขาได้ทำไหม เพราะว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ Hermit น่าจะไม่ได้พยายามทำอะไรเลยเหมือนกันนะคะ อาจจะเคยทำแล้วก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะไม่ทำต่อไป จริงๆไพ่ใต้สำรับยังเป็น The Lovers อยู่เลยนะ เหมือนเขายังรู้สึกมี passion มีแรงเสน่หากับคุณอยู่นะคะ บางท่านที่ทะเลาะกันมีปัญหากัน เขาก็ยังรอคอยกันกลับคืนดีกันอยู่เนาะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้อัศวินดาบหน่อย อัศวินดาบคืออะไรเอ่ย Chariot เนาะ เจ็ดเหรียญ โอเค เขาในตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดที่ เริ่มรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรลงไป มันก็ไม่ได้ส่งผลนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะ ไม่ทำอะไรแล้วดีกว่า ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ แปดถ้วยการหันหลังแล้วก็เดินจากไป ยอมตัดใจที่เมื่อสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ หรืออาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากให้เขาอยู่ เขาไม่ได้จำเป็นกับคุณขนาดนั้น เขาก็เลยเลือกที่จะเหมือนไปดีกว่าเนาะ คือมันมีไพ่อัศวินดาบที่พร้อมจะพุ่งทะยานมาหาคุณ แต่ มันเป็นแค่บางครั้งบางคราวอะค่ะ ที่บางทีก็ยังอยากที่จะลงทุนอยู่ แต่สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะลงทุนอะไรไป มันก็ไม่ได้อะไรกลับมาอยู่ดีสำหรับเขาเนาะ อืม ทีนี้พอสามเหรียญเจ็ดเหรียญมาเจอกัน บวกกันได้สิบเหรียญ จริงๆเขายังมีความผูกพันกับคุณนะคะ ยังคอยแอบสืบแอบส่องเรื่องราวคุณอยู่ ถ้าส่องได้ก็แอบส่อง แต่ถ้าส่องไม่ได้อาจจะเป็นความคิดถึงที่กัดกินหัวจิตหัวใจของเขา ก็ยังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะ พอมันหักลบกันมันเป็นสี่เหรียญ เขาก็ยังมีความต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วค่ะ ต่อให้เขาจะรู้สึกว่าลงทุนไปแล้วไม่ได้อะไรกลับมา แต่ถ้าถามว่ายังอยากครอบครองอยู่ไหม ยังอยากได้อยู่ไหม ก็ยังมีความรู้สึกเหล่านั้นอยู่นะคะ อืม ทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเนาะในช่วงมีนาคมนี้นะคะ The Lovers ค่ะ ยังตัดไม่ตายแล้วก็ยังถ่ายกันไม่ขาดนะคะ มาเพราะว่าเจ็ดไม้เท้าสิบเหรียญ มันมีความผูกพันค่อนข้างเยอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ มีไพ่ The Death เข้ามาด้วย คือหวานมองว่าบางท่านยังเป็นความสัมพันธ์แบบโผล่โผล่โผล่เดี๋ยวมา เดี๋ยวหายไปได้ก็มาได้มาได้ก็ไปได้นะคะ ใครที่เคยหายไปมานานอาจจะอยู่ดีโผล่กลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้ก็ได้ หรือถ้ายังไม่เคยหายไปอาจจะอยู่ดีก็หายไปเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ อืม แต่ไพ่ใต้สำรับขึ้นหงดาบนะคะ สถานการณ์มันไม่ค่อยปลอดภัยอะหวานมองว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยอยากจะ ไม่ค่อยอยากจะผจญภัยเท่าไหร่ รู้สึกเหมือนถ้ามันอยู่แล้วมันไม่สงบสุขมันไม่ปลอดภัยก็ ก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่านะแต่ถ้าถามว่ายังมีโอกาสที่จะมาอยู่ในวงโคจรเดียวกันไหมจะได้คุยกันไหมหรือคิดถึงกันอยู่ไหมผมว่ายังมีโอกาสอยู่นะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาไพ่ The Lovers ใบแรกมันเหมือนถูกเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอยู่ เหมือนยังไม่ถูกปลดปล่อยซึ่งกันและกันไปนะคะดวงระหว่างคุณกับเขาอาจจะยังผูกกันเอาไว้อยู่เลยทำให้ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกต่างๆต่อให้ตัวแยกไปแต่ใจมันก็ไม่ได้แยกตามด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันอาจจะต้องลอง recheck ตามพื้นดวงดูนะคะว่าเรากับเขามีดวงอะไรที่เกี่ยวข้องกันไหมมันมีความ match กันไหมหรือมีดาวที่แพ้ทางกันอยู่หรือเปล่านะคะอย่างบางคนที่แบบเราอาจจะไม่ได้รู้สึกรักเขาขนาดนั้นเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกรักเราขนาดนั้นแต่ว่ามีดาวบางดวงที่ไปซ่อนอยู่ในที่ของกันและกันเลยทำให้จิตใต้สำนึกลึกๆยังนึกถึงคนคนนี้อยู่ตลอด ต่อให้ไม่ได้เจอไม่ได้คุยแต่ทุกครั้งเวลาที่อยู่คนเดียวอ่ะคนคนนี้ปรากฏชัดเจนอยู่ตลอดเวลาเหมือนใจไม่สามารถตัดไปได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะจะเป็นพื้นดวงที่ที่ถูกซ่อนอยู่ในรูปแบบนั้นก็เป็นไปได้เนาะอาจจะต้องลอง recheck ตามพื้นดวงตัวเองดูนะคะทีนี้คำแนะนำหน่อยละกันไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย โอ้ โอ้ soul connection นะระหว่างคุณกับเขามีอะไรที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันบ้างหรือเปล่า เออโอเคจริงๆผมมองว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ว่ามันจะมาอยู่ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ บอกว่ามองว่าคนคนนี้ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับคุณมากนักนะคะ เป็นคนที่สามารถจะ support ซึ่งกันและกันได้เป็นคนที่สามารถสร้างความโรแมนติกซึ่งกันและกันได้เป็นคนที่สามารถจะเป็นเพื่อนกอดคอกันไปได้เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ที่ดีเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องมีการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณคุณต้องมองหาคนที่สามารถจะ support คุณพร้อมเดินไปข้างๆกับคุณ ด้วยความรู้สึกที่เหมือนเป็นเพื่อนด้วยความรู้สึกที่เหมือนมีความโรแมนติกอยู่ในนั้นนะคะนั่นคือความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงทางจิตวิญญาณซึ่งผมมองว่าคุณน่ะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้ตอบโจทย์ตอบโจทย์ทุกข้อเลยอืม แต่ว่าบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้จะตอบโจทย์ครบทุกข้อแต่มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ทำให้สุดท้ายแล้วถอยกลับมาอยู่ที่เดิมอยู่ดีไม่ยอมก้าวข้ามเส้นนี้ไปอยู่ดีบางท่านเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือเป็นความสัมพันธ์ที่อีกแค่ก้าวเดียวมันจะไปอีก step หนึ่งแต่ไม่ยอมก้าวกันไปสักทีอาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้แต่ถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นมองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำให้เราหรือเขาหรือทั้งคู่เลยก็ได้นะคะรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณหรือความรู้สึก ก็แล้วแต่นะคะอืมเพราะฉะนั้นน่ะหวานมองว่าบางทีอาจจะต้อง ต้องดูว่าปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างเรากับเขาคืออะไรเนาะอะไรที่เป็นปัญหาอยู่นะคะเพราะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ freedom อาจจะต้องให้อิสระกับตัวเองบางทีการตีกรอบขังตัวเองอยู่กับความคิดบางอย่างมากจนเกินไปเป็นแปดดาบก็อาจจะทำให้ไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าติดกับดักอยู่ตรงนี้แล้วสุดท้ายก็อยู่แค่นี้จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ยังอยู่แค่นี้ความสัมพันธ์ไม่ไปไหนสักทีนะคะโอเคค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วง เดือนมีนาคมนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกัน ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย งานการเงินในช่วงมีนาคมนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ขอไพ่ให้กับการงานของชาวราศีกุมและลัคนากุมหน่อยค่ะ ในช่วงมีนาคมนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย Justice นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจนะคะ ที่คุณจะต้องพยายามหาคำตอบหาทางออกให้ได้เนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Devil ด้วย แสดงว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดนะคะ บางท่านอาจจะอยู่ในที่เดิมทำงานแบบเดิม แล้วรู้สึกมันค่อนข้าง toxic ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ อืม ขอไพ่เพิ่มอีกค่ะว่า Justice แล้วยังไงอีกเอ่ย อาจจะเป็นช่วงเวลาการตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอาไงต่อไปกับชีวิตของเราในเรื่องการงาน Strength นะ เจอกับคนที่ไม่ค่อยอยากเจอหรือเปล่า หรือเจอกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากหรือเปล่าเอ่ยทำให้รู้สึกวิตกกังวลแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนะคะ ในช่วงมีนาคมนี้ผมมองว่าคุณจะเจอเรื่องยากความลำบากต่างๆนำพามาสู่การพยายามผลักดันให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจเพื่อหาทางออกจากความ toxic ที่จะเกิดขึ้นเนาะในเรื่องของการงานนะคะไพ่ใต้สำรับไพ่ Empress ผมมองว่าจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณน่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณอยากให้มันเป็นยังไง เออบางคนบางท่านอาจจะอยากเหมือนเรามีศักยภาพของเราอะแต่เหมือนไปถูกกดเอาไว้ถูกบังเอาไว้เลยทำให้เราไม่ได้ฉายแสงของเราออกมาอย่างเต็มที่อะ จนอาจจะมีบางอย่างที่ผลักดันเราและทำให้เราต้องอยู่ในจุดที่เราต้องตัดสินใจแล้วเราจะเอายังไงต่อไปกับสถานการณ์ที่เราเป็นในตอนนี้เพื่อให้เราได้เป็นตัวของเราอย่างเต็มที่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่มองว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะหรือมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกังวลเยอะเหมือนกันนะคะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับของสวยงามเหมือนมองว่าก็ค่อนข้างดีเนาะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะว่าคุณจะเอายังไงต่อไปกับปัญหาต่างๆที่คุณได้พบได้เจอในช่วงเดือนนี้แต่ถ้าถามว่าคุณจะผ่านไปได้ไหมจริงๆไพ่ Justice เป็นไพ่ที่บ่งบอกของผลของการกระทำนะคะถ้าคุณทำมาดีพอถ้าสถานการณ์คุณแข็งแรงพอเดี๋ยวคุณก็ผ่านไปได้ไม่ต้องกลัวเนาะมาดูในเรื่องการเงินหน่อยการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นยังไงบ้างเอ่ย Temperance นะคะขึ้นขึ้นลงลงเนาะก็ยังมีเงินนะคะเข้าเข้าออกอยู่นะคะสถานการณ์ค่อนข้างปกติอยู่ เอ่อแต่ทีนี้มีไพ่ Hierophant กับไพ่ The Death เข้ามานะ พร้อมๆกับไพ่ใต้สำรับไพ่ Devil ด้วยคุณจะยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรอกค่ะคุณจะยังรู้สึกถึงปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงเดือนนี้การเงินอาจจะไม่โดดเด่นมากนักนะคะแต่ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกเหมือนต้องพยายาม มองให้ออกว่าจะเอายังไงต่อไปในเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นการวางแผนก็ได้ เพราะว่ามีไพ่ The Death เข้ามานะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะ จบวงจรภาระหนี้สินต่างๆ เพื่อที่จะได้แบบลืมตาอ้าปากสักทีอะไรเงี้ย อาจจะเป็นการหาหนทางเพื่อให้เราได้แก้ปัญหาทางด้านการเงินก็ได้นะคะ อืม แต่ทีเนี้ยต้องระมัดระวังนะ ใครที่กำลังอยากจะ เพิ่มภาระทางการเงินนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าไพ่ขึ้น The Death บางทีพอเราตกลงไปในหลุม ก็อาจจะทำให้เราติดกับดักได้ง่ายเหมือนกัน เพราะไพ่ขึ้น Devil เนาะ เป็นไพ่ Devil ในไพ่ใต้สำรับ ช่วงเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หน่อยนะคะ บางทีอารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจจะนำพาคุณไปณจุดจุดหนึ่งแบบฉับพลัน แล้วมันอาจจะทำให้สถานการณ์มันมีความวุ่นวายและยุ่งเหยิงเกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะง่าย ในเรื่องการเงินก็อาจจะยังต้องประคับประคองแล้วก็วางแผนให้ดีอยู่ในช่วงเดือนนี้เนาะ โอเคค่ะชาวราศีกุมและลัคนากุมและนี่คือการงานการเงินพวกคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย และช่วงท้ายนี้นะคะ ขอนำเสนอใครที่กำลังมองหาป้ายบ้านเลขที่ที่ติดหน้าบ้านตัวเองอยู่เนาะหรือว่าติดห้องพักของตัวเองอยู่นะคะ ก็คือนี่เลยเนาะเป็นการใช้แผ่นอะคริลิกนะคะ มาเลเซอร์ฉลุนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูให้ชัดๆ นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือการใช้แผ่นอะคริลิกซึ่งหนาประมาณสามมิลนะคะ สามารถเอาไปติดอยู่ตรงผนังบ้านของเราได้เลย กันแดดกันฝนนะคะ สามารถติดได้โดยที่ไม่ต้องกลัวสนิมจะขึ้นอีกต่อไปนะคะ และสีก็ไม่หลุดล่อนด้วยเนาะ สามารถเอาไปติดได้นะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นกาวสองหน้านะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่เอ่อ description ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนาะ อันนี้ อันนี้เขาสามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้นะคะ ข้างล่างข้างบนอาจจะเป็นบ้านเลขที่ ข้างล่างอาจจะเป็นข้อความของเรา เขาจะมีสองสีนะคะ จะมีสีแดงแล้วก็สีดำเนาะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ ซึ่งขนาดของเขาเป็นขนาดไซส์ที่เป็นเลข lucky number นะคะ เป็นเลขมงคล เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายมูเรื่องนี้ก็สำคัญนะ การติดป้ายบ้านเลขที่หน้าบ้าน แล้วเป็นเลขที่สวยด้วย เป็นเลขที่มงคลด้วย ก็จะช่วยเสริมดวงให้กับเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจค้าขายนะคะ การงาน การเงินหรือแม้แต่การเสริมเสน่ห์ด้วยเนาะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ อ๋อ อันนี้เขามีไซส์เล็กด้วยเนาะ อันนี้เป็นไซส์จิ๋วนะคะ เป็นไซส์จิ๋วให้เทียบกัน เห็นไหม อันนี้จะเป็นจิ๋วๆนะคะ น่ารักดี เป็นความมินิมอลนะคะ ก็เปลี่ยนข้อความได้เหมือนกัน ยังไงก็ลองแวะเข้าไปดูในลิงก์ข้างล่างนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย